สบายดีทุกคน คลิปนี้สิพาทุกคนไปขายงัวนำกันพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันว่า สิได้ราคาเท่าใดงัวที่เอามาขายชุดนี้แล้วแม่นสิบสี่โตวไปเบิ่งนำกันนะว่าราคาสิได้หลายได้น้อยปานใดพี่น้อง ตอนนี้แล้วแม่นอยู่ตลาดซื้อขาย งัวแหละแต่ว่าเฮาสิย่างเข้าไปในนำกันไปเบิ่งนำกันว่าพี่น้องมันสิเป็นจังไดพี่น้อง บรรยากาศ ก่อนอื่นเฮาต้องไปหางัวเฮาก่อนพี่น้องว่างัวของเฮาอยู่ไส แล้วเขาจะเอางัวของเฮามาปาไว้จังไดแล้วมันจัด ระเบียบถูกต้องตามที่เฮากำหนดไว้บ่เพราะว่าเขาจะ ขายแบบเป็นกลุ่มนะพี่น้องกลุ่มใหญ่ก็ขายแต่กลุ่มใหญ่กลุ่มน้อยขายแต่กลุ่มน้อยไปเบิ่งนำกันพี่น้อง พอเขามาตลาดซื้อขายงัวแล้วก็จะเห็นงัว หลากหลายสายพันธุ์เลยพี่น้องที่เขาจะเอามาขายคือกันของแต่ละฟาร์มเนาะที่เขาจะเอามาขายหลายๆฟาร์มเขาเจ้าก็เอามาขายอยู่นี่เนาะงัวแต่ละโตวแต่ละสายพันธุ์ก็สิใหญ่แตกต่างกันไปพี่น้องที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะแม่นสายพันธุ์อันมาจากสวิตเซอร์แลนด์พอปูเราบอกอยู่ว่าซื้ออิหยังพี่น้องสายพันธุ์อิหยังแต่ว่าข้อยบ่ค่อยจื่องัวสายพันธุ์หลายปานใดดอกพี่น้องส่วนหลายเขาก็จะฮู้อยู่เป็นพวก Aberdeen Angus พวก Highland พวก Belted Galloway เพราะว่ามันจื่อง่ายแล้วมันมีความแตกต่างส่วนงัว พวกนี้แล้วมันอยากมันบ่ค่อยแตกต่างจากอย่างอื่นไปได้นะพี่น้องคือตัวสีดำเนี่ยมันจะมีอัน Aberdeen Angus กับ Limousin บางเทื่อมันอาจจะเป็น Limousin cross สินะพี่น้องมันก็สิมีหลากหลายสายพันธุ์แต่ว่าตอนนี้พวกข้อยกำลังสิย่างไปเบิ่งงัวของพวกเฮาว่าเขาจะเอาปะไว้บ่อนใดเด้พี่น้อง ตัวนี้เป็น Belted Galloway ตัวนี้ข้อยฮู้พี่น้องเพราะว่าหยังมันมีความแตกต่างจากงัวสายพันธุ์อื่นเพราะมีอันทางกลางเนี่ยทุกคนทางกลางเป็นสีขาวแล้วก็หัวกับท้ายเป็นสีดำ ข้อยสิฮู้ส่วนว่าตัวนี้แล้วแม่นว่า บ่ฮู้ดอกพี่น้องมันคล้ายๆกันเนาะพวก ลามาซานบ่น่าจะแม่นลามาซานตัวสีนี้พี่น้อง หลายคนว่างัวสายพันธุ์อีหยังบางโตบางสายพันธุ์ข้อยก็พอฮู้พอจื่อได้อยู่พี่น้อง เพราะว่างัวสายพันธุ์อยู่ประเทศอังกฤษที่เขาเจ้ามันมีหลายสายพันธุ์อีหลีก็พี่น้องบ่ใช่ว่าสิมีแต่สายพันธุ์เดียวเนาะมันมีหลายสายพันธุ์อยู่แต่ว่าอยู่นี่บ่ค่อยเห็นอันหลายคนว่าถามมาว่าอันสายพันธุ์ วากิวอยู่นี่บ่ค่อยเห็นเขาเจ้าเลี้ยงวากิวพี่น้องถ้าวากิวมันจะมีฟาร์มเฉพาะต่างหากเขาเจ้าเลี้ยงเนาะเพราะว่ากิวมันราคาแพงเนาะแล้วก็ต้องได้ใส่ความเอาใจใส่เป็นอย่างดีเลยแหละพี่น้องคันวากิวนะพี่น้อง ต้องได้ดูแล take care ดีเพราะฉะนั้นก็คือ มันแล้วแต่สายพันธุ์ที่เขาเจ้าเลือกนะพี่น้อง คือเขตนี้แม่นเขาเจ้านิยมสายพันธุ์จังซี่เขาเจ้าก็เลี้ยงแบบนี้พี่น้องคือ Aberdeen Angus นี่แม่นราคาแพงอยู่นี่นะพี่น้องพวกข้อยพากันมาหลีอยู่นี่ญ้อนหยังเพราะว่ามีคนเขาเจ้าไล่งัวมาเนาะย้านงัวมันตำเฮาสินะเขาก็เลยมาหลีอยู่นี่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเขาเจ้าก็จะไล่ไปเนาะส่วนนี้พวกข้อยสิมาคัดเลือกเพราะว่า พวกคนงัวมานะพี่น้องเขาเจ้าปะไว้มันบ่อยู่ในจุเดียวกัน เพราะฉะนั้นเรามาเลือกออกพี่น้องแล้วเอาไปเข้าในจุเดียวกัน เพราะว่าเราจะเลือกตัวใหญ่กับตัวใหญ่ขายนำกันเนาะตัวน้อยกับตัวน้อยเราก็จะเลือกขายต่างหากแบบเฮ็ดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไปนะพี่น้อง ที่จริงถ้าว่าเราอยากขายเป็นโตเป็นโตเลยก็ได้ก็ได้ค่ะพี่น้องแต่ว่ามันยาก มันนานแล้วนะพี่น้องเพราะฉะนั้นก็เลยขายเป็นกลุ่มขายเป็นกลุ่มมันจึงแล้วไวถ้าสมมุติว่าลายนี้เนาะกลุ่มนี้มันโตใหญ่คล้ายๆกันนะพี่น้อง เราก็แม่นว่าขายในกลุ่มเดียวกันเลยนี่เป็นของเขาเจ้าพี่น้องจะเบิ่ง ทางกลางสีขาวแล้วแม่นซาวารีพวกข้อยก็สิไปเลาะเบิ่งต่อไปพี่น้องงัวตัวนี้นะพี่น้อง จังแม่นซาดมันสูงแท้สูงว่าข้อยนะพี่น้องเพียงกดมัน สามีข่อยนะ สูงเมตรเจ็ดสิบแปดนะโฮ้ยลายเดียวกับสามีข่อยเลยความว่ามันสูงพี่น้องแต่ว่ามันใหญ่อีหลีพี่น้อง ราคามันที่ว่าเขาเจ้าขายน่ะตัวนี้นะพี่น้องตามที่ข่อยไปเบิ่งมานะมันราคา หนึ่งพัน แปดร้อยกว่าพี่น้อง ปอนด์เนาะ ราคามันก็แพงอยู่สมมันโตใหญ่พี่น้อง บางตัวก็พันเก้าร้อยเกือบสองพันพี่น้อง ที่ทุกคนเห็นหนาสีขาวๆตัวสีน้ำตาลตัวนั้นละแม่นสายพันธุ์แฮริฟอร์ดจะเมืองพี่น้องอยู่ฟาร์มของข่อยก็มีตัวหนึ่งนางคำคูณข่อยแม่มันแฮริฟอร์ดพอมันอาบาดีนแองเกิดลูกออกมามันก็เลยเป็นหนาขาวตัวดำตัวนี้เป็นตัวเทิกพี่น้องตัวบักใหญ่ๆซะ เป็นสายพันธุ์ลามาซานพี่น้อง ถ้าข่อยเดาบ่ผิด <laughs> แต่ว่าข่อยบ่แม่นผู้เชี่ยวชาญเด้อพี่น้องเพราะมันลักษณะคือลามาซานพอปูเขาแล้วจะหูพี่น้องแต่สำหรับข่อยนี่แม้ว่าก็หูบ้างสายพันธุ์บ่ได้ค่อยได้หูไปเบิดทุกเรื่องพี่น้อง ถ้าสิมาว่าความเป๊ะนำข่อยคือสิบ่ได้แล้วพี่น้องเพราะข่อยบ่ค่อยได้ฮู้ละเอียด มาอยู่ประเทศอังกฤษได้ห้าก็สองปี ประสบการณ์ในการเฮ็ดฟาร์มก็บ่ได้ค่อยมีพี่น้องอยู่เมืองลาวก็มีแต่เลี้ยง แบ้ ควายในบ้านเฮาเนาะพี่น้องงัวก็มีอยู่แต่ก็เป็นงัวลาดธรรมดานะบ่ได้ใช่สิโตใหญ่แบบนี้เนาะ แล้วก็ดำไร่ดำนาอยู่เมืองลาวพุ่นแหละพี่น้อง ก็แบบว่าบ้านนอกชนบทคือกันแหละพี่น้องเขาอยู่ก็อยู่บ้านนอกเนาะ บ่ใช่สิว่าได้อยู่ในเมืองมาอยู่นี่ก็อยู่บ้านนอกคือกันพี่น้องแต่ว่าข้อยมักวิถีชีวิตอยู่นี่เพราะว่าข้อยได้อยู่บ้านนอกอยู่ลาวข้อยก็อยู่บ้านนอกข้อยมาอยู่นี่ข้อยก็อยู่บ้านนอก ก็เลยแบบติดชีวิตบ้านนอกนะพี่น้อง แต่ว่าถ้าไผมักชีวิตในเมืองก็ยินดีนำเนาะบางคนเขาเจ้าก็มักในเมืองเพราะว่าในเมืองมันก็ง่ายนะพี่น้องไปมาซอปปอกช้อปปิ้งอิหยังก็ง่ายร้านอาหารไทยก็บ่อึดนะคันผู้ใดอยู่ในเมืองเนาะคันคือข้อยอยู่บ้านนอกจั่งซี้ข้อยก็ขับรถไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงปลายพี่น้องไปหาอาหารไทยไปซุปเปอร์มาร์เก็ตเอเชีย หลังจากที่ว่ารอท่าไปขายงัวพี่น้องพวกข้อยก็เลยพากันมาเลาะเบิ่งแกะ สุดนี้แม่นบ่ได้มาขายแกะพี่น้องมีแต่เอางัวมาอย่างเดียวเนาะเอางัวมาสิบสี่โตวก็มาเบิ่งนำกันนะว่าราคาสิได้หลายปานใดแต่ว่าช่วงนี้ก็คือยังรอท่าอยู่พี่น้องยังรอท่าสิเอางัวของเราไปขายก็เลยพาทุกคนมาเบิ่งแกะ แต่เบิ่งพี่น้องแกะของเขาเจ้าก็โตบักใหญ่กันพี่น้องแต่มันเป็นลูกมันนะพี่น้องบ่แม่นแม่มันเนาะ เพราะฉะนั้นพวกลูกมันอายุประมาณห้าหกเดือนเขาเจ้าก็เอามาขายได้พี่น้อง อยู่ประเทศอังกฤษเขาเจ้านิยมกินลูกแกะได้ คันอยู่บ้านเฮาแม่นเขาเจ้านิยมแบะเนาะแต่ว่าอยู่นี่เขาเจ้านิยมแกะ หลายคนว่าเอาโต แกะเนี่ยไปเลี้ยงอยู่บ้านเฮาได้บ่ข้อยว่ามันก็สิได้แต่ว่าปัญหาก็คือบ้านเฮาแล้วมันอากาศร้อนจะต้องได้เอาใจใส่ดูแลมันตัดขนให้มันเนาะถ้าจะไปเลี้ยงอยู่บ้านเฮา คืออยู่นี่แล้วมันอากาศหนาวพออากาศหนาวแล้วขนมันหนามันเหมาะสมกับการอาศัยอยู่ในเขตหนาวหลายกว่าพี่น้องถ้าอยู่เขตหนาวจังซี่เฮาก็สิบ่ได้หมั่นตัดขนให้ตลอดสินะพี่น้อง อยู่นี่ตัดขนให้ปีละครั้งนี่พี่น้องกลุ่มนี้นี่จะเบิ่งมันได้รางวัลแชมเปี้ยนทั้งได้รางวัลที่หนึ่งนะพี่น้องเป็นลูกแกะเนาะเพราะว่าแต่ละฟาร์มนะเขาเจ้าที่เอามาขายก็สิมีการจัดรางวัลเนาะก็สิมีรางวัลแชมเปี้ยนรางวัลที่หนึ่งที่สองแล้วก็รางวัลดีเซิร์ฟสิเนาะรางวัลนี้บ่แม่นรางวัลซื่อๆเด้พี่น้องเห็นว่าได้เป็นการได้เงินนำเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าสิอันใดมาเป็นอันนี้โซซื่อๆมันได้เงินนำพี่น้องนี่ตัวนี้แม่นรางวัลที่สองสีน้ำเงินพี่น้องสีน้ำเงินสีฟ้า นี่ เขาก็สิมีการจัดเนาะตัวนี้ได้ที่หนึ่งพี่น้อง ถ้าว่าเฮาได้รางวัลแชมเปี้ยนก็สิได้เงินรางวัลสูงแน่ ถ้ารางวัลที่หนึ่งก็รองมาจากแชมเปี้ยนก็สิได้รางวัลน้อยลงแน่ แล้วก็รางวัลที่สอง ที่ทุกคนเห็นตัวแลนมานี่แม่นสายพันธุ์ซาวเดล พวกนี้เป็นตัวแม่มันพี่น้อง ตัวเยา ตัวที่ว่าแบบว่าแม่มันมีลูกแล้วหลายปีใช่นะ แล้วเขาเจ้าคัดออกแบบว่ามันเฒ่าแล้วนะพี่น้อง พาทุกคนมาเบิ่งตัวนี้เป็นแกะ จะเบิ่งพี่น้อง ตัวที่มันมีขนหลายๆหุ้มหนาเขามักมัน <laughs> สายพันธุ์ฮามสดาวพี่น้อง จะเบิ่ง มาเข้าสู่การขายของเฮาเนาะ ก็แม่นสามีกับพ่อปู่แล้วเราสิเข้าไปในลิงแบบนี้ ข้อยอยากเข้าไปในอยู่พี่น้อง แต่ว่าสามีเขาบ่ให้ไป พ่อปู่เขาว่าให้เข้าเนาะ แต่ว่าสามีข้อยนี่หัวเด็ดหัวขาดนี่บ่ให้เข้าไปในลิงแท้ๆ คันขายแกะแล้วให้ข้อยเข้าไปพี่น้อง คันขายงัวนี่บ่ให้เมียเข้าไปแท้ๆ ย้านงัวซนเมีย งัวมันแฮ่งขี้ดื้อ เพราะงัวมันโตบักใหญ่ๆ โตเจ้าน้อยๆ พอดีแหละว่างัวถีบบาดเดียวก็ฟง เพราะฉะนั้นก็คือทุกครั้งที่มาขายงัวสามีแล้วบ่ให้ข้อยเข้าไปในลิงจักเทื่อพี่น้อง ปีนี้มีโอกาสมาขายกับพ่อปู่แม่ย่า เพราะว่าทุกปีเนาะ ปีก่อนค่ะพี่น้อง แล้วแม่นข้อยมาขายกับสามีสองคน เพราะมันถืกวันที่พ่อปู่กับแม่ย่าเขาเราไปซื้อแกะเนาะ ไปซื้อแกะอยู่ตลาดซื้อขายอีกแห่งหนึ่ง แต่ว่าปีนี้ละแม่นว่าเฮาได้มีโอกาสมาพร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้อง ข้อยกับแม่ย่าละแม่นว่ายืนเบิ่งพี่น้อง ยืนเบิ่งสามีขายกับพ่อปู่เนาะ ก็เลยถ่ายคลิปมาให้ทุกคนเบิ่งนำกันเนาะ วิธีการขายของเขาเจ้าก็จะประมาณนี้เลยพี่น้อง ข้อยบ่ได้เอาออกเสียงให้หมู่เจ้าฟังเนาะ เพราะว่าหยังผู้ที่ลาวเสื้อสีขาวนะ เวลาเราบิดนะพี่น้อง เราเว้าไวไวเนาะ ไวไวอีหลีแหละพี่น้อง ฟังจนบ่ทันเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะทุกคน มันก็สิเสียงเรื่องนั่น มันดังแฮงก็พี่น้อง เขาเลยเอ้า ข้อยเลยพากย์เสียงทับเนาะ อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ใครอยากรู้วิถีชีวิตเกษตรกรฟาร์มแกะฟาร์มงัวในประเทศอังกฤษเนาะ ถามได้พี่น้อง ตัวใดที่ข้อยรู้ข้อยก็สิมาตอบหมู่เจ้า แต่ว่าตัวใดที่บ่รู้บางอันน่ะข้อยก็สิถามพ่อปู่แม่ย่ามาตอบเนาะ ชีวิตของฟาร์มแกะฟาร์มงัวอยู่ประเทศอังกฤษ หลายคนว่าขายได้ราคาดีก็คือสิได้เงินหลาย พี่น้อง ค่าใช้จ่ายมันก็หลาย บ่ว่าสิเป็นค่ายา ค่าหญ้า ค่าปุ๋ย บ่ได้ใช้สิแบบว่าเฮาสิเลี้ยงคือบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮาบางทีก็ปล่อยไปตามธรรมชาติจั่งซี้นะ ไปปล่อยไปตามทุ่งตามอิหยังก็พอว่าอันนี้ไป แต่ว่าอยู่นี่มันมีค่าใช้จ่ายเบิดทุกอย่างเด้พี่น้อง สิเป็นค่ายา ค่าแวต ค่าสัตวแพทย์นะพี่น้อง แล้วก็สิมีจ่ายค่าพวกอันอย่างอื่นอีกพี่น้อง แล้วก็ค่าภาษี ค่าแท็กก็แพงกว่าพี่น้อง เอาไปเอามามันก็แบบว่าบ่ถึงขั้นว่ากำไรหลายนะพี่น้อง ก็คือลบๆเฮือนๆกันไปก็พออยู่ได้นะพี่น้อง บ่ถึงขั้นรวย แต่ว่า ก็คือแบบว่าอยู่ไปได้แล้วมันเป็นอาชีพที่แบบว่าเฮาเป็นเจ้าตัวเองเป็นนายเจ้าของสินะเฮาก็อาจจะมีการแบบว่าเออกำหนดมื้อกำหนดวันบ่เฮาอยากเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดเฮาบ่อยากเฮ็ดเฮาก็ปะตอนเช้าตอนแลงจั่งเฮ็ดซี้มันก็แบบว่ามันบ่ได้เกิดการกดดันหลายเพราะว่าเฮาบ่มีหัวหน้าสิพี่น้องเฮาบ่มีบอสนี่เฮาบ่มีคนคุมงานก็คือเฮาเฮ็ดด้วยตัวเองบางมื้อฝนตกสิเฮาก็บ่เฮ็ดงานแต่ว่าบางมื้อมันก็ฝนดีอากาศดีเฮาก็จั่งค่อยจัดการแล้วก็มันสิมีพวกเอามาให้ยาแต่ว่าเลี้ยงงัวนี่สิง่ายกว่าเลี้ยงแกะพี่น้องเพราะว่างัวแม่นว่าถ้าเป็นช่วงซัมเมอร์แล้วแม่นเฮาบ่ค่อยได้ไปวนกับมันหลายพี่น้องมีแต่ขี่รถไปเลาะเบิ่งมันซื่อๆไปนับเบิ่งมันซื่อๆเพราะงัวมันสิเกิดการสูญเสียตายยากนะพี่น้องบ่ค่อยเห็นแบบว่าสิมีค่อยอาการแบบว่าตายปานใดแต่ว่าคือแกะเนี่ยโอ้พี่น้องต้องได้เอามาทุกเดือนเนาะเอามาให้ยาเอามาเช็กแข้งเช็กขาก็คือมันก็สิยากแน่พี่น้องเลี้ยงแกะแต่ว่าเลี้ยงงัวข้อยว่ามันง่ายแต่ว่างัวมันสิยากตอนที่ว่าช่วง winter ช่วง snow ตกนะพี่น้องตอนนั้นเอามันเข้าเดือนเอ้ยเอามันเข้าเรือนพี่น้อง <laughs> เว้าไวหลายจนมันอั่นเอาเข้าเดือนเว้าผิดเว้าหลงไปเอามันเข้าเฮ้านะพี่น้องเอามันเข้าคอกบ้านเฮาก็สิเอามันเข้าคอกนะพี่น้องเอามันอยู่ในคอกห้าเดือนพี่น้องในช่วงระยะห้าเดือนจะต้องได้แม่นว่าเกลือหญ้าให้มันทำความสะอาดคอกหญ้าให้มันพี่น้องก็คือทุกสิ่งทุกอย่างคือแบบว่าเฮาคล้ายๆว่าเฮาเป็นขี้ข้างัวเลยนะพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดแหละเฮาอาชีพของเฮาเนาะเฮาก็เฮ็ดไปที่ทุกคนเห็นพี่น้อง Belted Galloway ตัวนี้นะพอข่อยพนันกันอยู่มันสิถือมันสิอันนี้ราคาเท่าใดเนาะข่อยตั้งไว้ว่ามันอาจจะราคาประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หา หนึ่งพันห้าร้อย ปอนด์ผัวข่อยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปอนด์พ่อปู่ข่อย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ปอนด์แม่ย่าข่อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปอนด์สรุปราคาที่เขาเจ้าขายออกก็คือราคา หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ปอนด์พี่น้อง Belted Galloway มันเป็นงัวสายพันธุ์ที่สวยงามแต่ว่ามันบ่ค่อยสิราคาแพงพี่น้องส่วนโตนี้ที่ทุกคนเห็นละแม่นเป็นงัวของหมู่ของพ่อปู่พี่น้องผู้เจ้าของงัวละแม่นผู้เรายืนอยู่ข้างเสื้อสีขาวเด้พี่น้องนั่นคือหมู่ของพ่อปู่เนาะก็คือถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนำเนาะบรรยากาศก็จะประมาณนี้พี่น้องผู้ที่เขาเจ้าสิซื้อนะเขาเจ้าก็ยืนอยู่ข้างสังเวียนเลยพี่น้องแล้วเขาก็ย่อมือขึ้นย่อมือขึ้นแล้วเขาเจ้าบิดลักษณะการขายก็จะเป็นลักษณะการประมูลพี่น้องเห็นบ่ก็จะเป็นลักษณะการประมูลผัวข่อยแล้วว่าเอ้างัวของหมู่ของพ่อปู่ข่อยแล้วก็ตัวใหญ่ส่ำของพวกข่อยคือบ่ได้ราคาส่ำของพวกข่อยสินะที่เพราะว่าอาจจะเป็นปัญหาหนึ่งก็คืองัวของเรามันเป็นแบบฟาร์มนะทุกคนมันเป็นฟาร์มคือแบบว่าฟาร์ม vet สินะคือฟาร์มพวกข่อยมันเป็นฟาร์ม FASBO นะมันพวกอันองค์การอย่าง FASBO เขาเจ้าการันตีให้นะว่าฟาร์มของเราเป็นได้ฟาร์มแบบมาตรฐานสินะแต่ว่าฟาร์มตัวนี้เป็นฟาร์มแบบ vet เขารับรู้ใช่ไหมสิแบบอยู่นี่การเฮ็ดฟาร์มมันสิมีเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามเนาะคือพวก pedigree คือแบบว่าพวกนี้แล้วมันเป็นฟาร์มดีดีอีดีได้แบบ pedigree นะพี่น้องต่อมาก็สิเป็น FASBO ต่อมาแล้วก็สิ vet vet ก็คือเป็นแบบลักษณะว่าเป็นฟาร์มที่อยู่ในภายใต้การคุ้มครองของสัตวแพทย์แต่บ่ได้อยู่ในองค์การแบบขั้นแบบว่า advance ไปอีกน้อยนึงการดูแลเนี่ยพี่น้องแต่พาทุกคนมาเบิ่งนำกันเนาะนี่ทุกคนงัวของเรา ทุกๆปีนะพวกข่อยจะไปซื้องัวจากเล่านะทุกคนสองอ้ายน้องเล่านะแล้วเจ้าเขาเจ้ามีฟาร์มเนาะแล้วพวกข่อยมักไปซื้องัวนำเล่าไปซื้องัวนำเล่าแล้วก็ซื้อเอามาเลี้ยงคุ้นประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วเอาไปขายต่อสินะก็เอาได้กำไรสรุปการขายงัวของเฮาครั้งนี้พ่อปู่ของเราแฮปปี้เพราะว่าเราคาดหวังว่าสิบสี่โตเราจะได้อยู่ประมาณ สิบแปดพันเนาะแต่ว่าเราได้มายี่สิบปลายพันพี่น้องได้มาเศร้าประมาณ สองหมื่นสองร้อยสี่สิบ ปอนด์ถ้าเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทถ้าเป็นเงินกีบจะอยู่ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านกีบสำหรับคลิปการขายงัวครั้งนี้ก็คือสิจบลงส่ำนี้เด้อพี่น้องฝากทุกคนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่เนาะถ้าใครมีคำถามอีหยังก็คอมเมนต์มาทักทายสบายดีถามไถ่กันได้เนาะตัวใดที่ข้อยรู้ข้อยก็สิมาตอบไปก่อนจ้าพี่น้องบ๊ายบาย